Golf mania คืออาการคลั่งไคล้ชนิดหนึ่ง ของผู้ที่หลงใหลในเสน่ห์ของกีฬากอล์ฟอย่างจริงจัง
สวัสดีครับ ผมบิ๊กสรุตวิจิตรานนท์ครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากตีกอล์ฟให้เก่งขึ้น มีวงสวิงที่สวยขึ้น หรืออยากเป็นกูรูเรื่องกอล์ฟคุณผู้ชมสามารถหาคำตอบพร้อมกับผมได้ในรายการ Golf Mania ครับ
เมื่อทั้งหมดที่นักกอล์ฟอยากดู ถูกนำมารวบรวมไว้อย่างลงตัวในรายการเดียว แบบเต็มอิ่มตลอดหนึ่งชั่วโมง ช่วง โปร mania พบกับช่วงเวลาสำหรับคนอยากเก่ง และทำให้สกอร์ของคุณดีขึ้น
สวัสดีครับผู้ชม สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยของรายการ Golf Mania นะครับ เราจะมาคุยเรื่อง Basic ของ Golf Swing
ช่วง Swing Mania ช่วงเวลาสำหรับปรับเช็ควงสวิงของคุณเองกับโปรเบียร์เลอวิทย์บุญสมบัติ พร้อมกับเทคนิคการปรับวงสวิงให้กับเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังมากมาย
กริปนะครับสองนิ้วตรงนี้ เอาละ เอาละครับ หนึ่งสอง รู้สึกว่ากอล์ฟมันสนุกเหลือเกิน
ช่วง Game Plan ช่วงเวลาของการยกก๊วนออกรอบ รู้จักกับสนามกอล์ฟชื่อดังทั่วประเทศ พร้อมชม Game Plan เล่นยังไงให้ได้อย่างโปร
หลุมสามหลุมนี้นะครับ คนเล่นเนี่ยต้องพอรู้จักประมาณตนเองว่าคุณฝีมือขนาดไหน หลุมนี้พัตต์ค่อนข้างยากสามพัตต์นี่ถือว่าปกติ
พัตต์ไปก็ตั้งใจว่าจะพัตต์แรงนิดนึงเพราะว่าเป็นทางขึ้น แต่ว่าก็ยังแรงไม่พอครับ
ระยะมันก็มันก็สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหลา ทวนลมนิดนึงมันก็ค่อนข้างที่จะ ก็ happy ครับได้พาร์เราไปเอาเบอร์ดี้หลุมอื่นแล้วกัน
ช่วงเวลาของการอัปเดตกับเรื่องราวข่าวสารวงการกอล์ฟ อุปกรณ์ดีๆ กิจกรรมเด็ดๆ มีที่ไหนจะเก็บไฮไลท์มาฝากกัน รายการเดียวที่จะช่วยให้คุณพัฒนาเกม Golf ให้เก่งขึ้น รายการเดียวที่จะทำให้คุณมีฝีมือดีขึ้น รายการเดียวที่จะทำให้คุณรอบรู้ทุกเรื่องราวเพื่อชาว Golf mania ทุกคืนวันอังคารสี่ทุ่มตรงทาง T Sport Channel